สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วกะถ่ายหมู่บ้านยายติ๋วให้เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศช่วงหิมะลงเด้พี่น้องมันก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง คันลงหลายๆนี่หลังคานี่ขาวไปหมดเลยพี่น้องเบิ่ง ลมพัดมาปลิวมาปลิวเป็นอันนั่นไหมพี่น้อง นี่ก็ประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่ คันลมมาเพิ่นก็ตีไปนำลมนำหยังเดะ ก็คันมันบ่หนาวบ่บ่บ่นี่น่ะพี่น้องมันก็เย็นแบบแบบจั่งใดล่ะคันยามหิมะลงสิก็เย็นแบบสบายสบายน่ะพี่น้อง นอกจากว่ามันเย็นมันติดลบแล้ว คันหิมะลงก็เป็นน้ำแข็งยามออกไปข้างนอกย่างก็ต้องระวังเดะพี่น้องเพราะว่าย้านมื่นล้มเห็นบ่ยามลงมาจั่งซี้ลมพัดไปพัดมาเพิ่นก็ปลิวของเพิ่น รถมาฮอดนี่ก็ค่อยค่อยเพราะมันเป็นทางโค้งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องคนก็ย่าง จักสิย่างไปหยังดอกพ่อตู้เอ้ย ลงคราวเดียวเดะพี่น้องบ่พอห้านาทีคันเพิ่นลง เดือนนี้ก็เดือนมกราแล้วพี่น้อง ปกติบางครั้งน่ะคันมันนี่ฮอดไอ้เมษาก็ยังตกอยู่ เพราะว่าเขตยายติ๋วน่ะ หิมะยังบ่ทันได้ลง ส่ำนี้เพิ่นบ่ทันได้เอิ้นลงเดะพี่น้อง รถก็ค่อยแล่นถึงจะเปลี่ยนล้อล้อไอ้ล้อ รถหน้าหิมะน่ะพี่น้องก็ต้องค่อยแล่นคือกัน ปกติอยู่เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะล้อรถเอ่อหน้าร้อนก็อีก หน้าหนาวก็ได้เปลี่ยนล้อรถอีกเดะพี่น้องจั่งซั้น คันบ่เปลี่ยนมันบ่บ่จับเวลาแล่นจั่งซี้มันสิมื่นจั่งซี้นะพี่น้อง นี่ยายติ๋วก็ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือไอ้หมู่บ้านยายติ๋วเด้อพี่น้อง ขนาดในเมืองส่ำนี้คันตกน่ะบ้านนอกนี่ ขับรถไปนี่เคียงเข่าพู้นเดะพี่น้อง เบิ่งหลังคารถพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง